สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสวัสดียามเช้านะครับเมื่อวานไม่ได้ลง EP เย็นเลยนะพี่นะ ก็ไปรับพระมานะครับไปรับรุ่นนี้มารุ่นหลวงปู่ฝั้นรุ่นโชคดีนะครับ วันนี้นะครับมารับชมกันพร้อมกันพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลย บอกเลยว่าเป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมพี่นะครับเหรียญรุ่นนี้สวยคมนะออปชั่นเด็ดเด็ดเดือดใส่กรอบอย่างเยอะ แล้วก็มีพระผงด้วยลุ้นอย่างนี้ด้วยนะพี่นะหลวงปู่ฝั้นนะครับ ตอนนี้เป็นกระแสนิยมมากนะครับหลวงปู่ฝั้นนะครับ วัดศรีเทพอาวัติอมรนะฮะวัดศรีอมรรัตน์นะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดแกะกันเลยแล้วกันนะครับ รุ่นนี้กล่องสวยมากนะครับ กล่องสวยมากนะครับ แล้วก็คิดดูครับพี่นะวันรุ่นนี้มีไม้ลุ้นถึง110ลุ้นเลยหรือเปล่า120 110ลุ้นนะพี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะฮะ รุ่นนี้เดือดจริงๆพี่นะครับ เดือดแน่นอนนะครับ นะฮะได้ลุ้นกันมันๆแน่นอนพี่ชายนะครับสำหรับรุ่นนี้ ผมขออนุญาตตัดก่อนตัวนี้ออปชั่นเยอะพี่นะออปชั่นเยอะ พี่ดูฮะกล่องใส่ไม่หมดนะฮะ นะครับเดี๋ยวผม คะเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมคะให้เลยนะครับ วาง ที่ดูพี่นะออปชั่นโอ้โหอันแรกหลุดฮะอันแรกซินหลุด ต้องใส่ต้องแกะอันแรกกันเลยพี่นะ พอดีขอสกอตเทปแปะคาดไม้ทีพี่ ให้เห็นเลยให้เห็นกันเลยพี่นะครับ แล้วก็เนี่ย ให้ลุ้นกันแบบจุใจครับพี่นะฮะให้ลุ้นกันแบบจุใจ นี่ฮะ เป็นกล่องไม้ด้วยครับตัวนี้ เป็นกล่องไม้อัดนะครับ เดี๋ยวผมหาพระก่อน นี่โอ้โห นะฮะจ้าบเลยนะครับจ้าบเลยพี่ชาย นะครับ นี่ฮะ ใบรายการนะครับนะ นะครับแล้วก็อันนี้ เป็นทองคำนะครับแต่ผมขออนุญาตแกะสติกเกอร์เลย ผมจะต้องไปคะนะครับ นี่ฮะ นี่ไปฮะแล้วก็เทรวมไหมฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันพี่ชายนะฮะ กล่องไม้สวยฮะ ใครอยากได้กล่องไม้นะครับ ค่าจะส่งตามความจริงนะครับ ค่าจะส่งตามความจริงขอแค่300 บาทพอนะฮะแล้วก็ค่าจะส่งผมขอ100นะครับ400 บาทนะครับกล่องไม้ผมขายให้นะครับ นะฮะ นี่ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันพี่ชายนะครับยังไม่ได้ดูข้อมูลเลยว่า นะครับเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลสักครู่นะครับว่า มีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับมีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาลุยกัน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสัมมนาคุณยกลังอยู่ตรงไหน <laughs> มาเรามาเริ่มแกะรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับเปิดเอาแบบเต็มกระดานนี้นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับ เปิดแบบเต็มกระดานนะครับได้ประมาณสัก15รายการ18รายการนะครับเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกกันเลยฮะ นะฮะมารับชมมาพร้อมกันพี่ชายนะครับเหรียญรุ่นนี้สวยมากนะครับเหรียญรุ่นนี้สวยมากยังไม่ดูราคาจองเลยพี่ชายนะครับ ราคาจองอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับน่าจะอยู่ที่200กว่านะครับ200กว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะอยู่ที่200กว่าเดี๋ยวมาลุ้นเลยกว่านะครับเรามาลุ้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า นะครับ โอ้โห รายการแรกเปิดขึ้นมาพี่ เป็นมหาชนวนขอบฝังพลอยหลากสีนะครับเพ้นช้างจีวรส้มนะฮะ โอ้สวยมากสวยมากพี่นะ นี่ฮะเพ้นช้างสามกษัตริย์นะครับได้คนเบอร์23นี่ฮะ เหรียญโชคดีพี่ชายหน้าจมูกคมๆฮะ จมูกคมๆสวยๆพี่ชายนี่ฮะ ราคาจองอยู่200 200เดี๋ยวผมดูให้นะครับแป๊บนึงนะ ครับราคาจองอยู่ที่289 บาทนะครับแล้วก็จะมีลุ้นงานหล่อลุ้นงานพิมพ์สมเด็จพระปิดตาลุ้นตะกรุดทองคำลุ้นตะกรุดเงินนะฮะ อยู่289 บาทนะครับยังมีงานหล่อกิ่งมีล็อกเก็ตนะครับโอ้โหมีเยอะเลยนะครับถือว่ารุ่นนี้โอเคเลยนะครับนะโอเคเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันต่อพี่นะ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับ มาลุยเลยพี่รายการนี้บอกเลยว่ายังสุดครับ กับเหรียญโชคดีหลวงปู่ฝั้นครับนะเลขขนเบอร์23นะครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้เบาๆนะครับพร้อมกรอบหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผมขอเพียง450 บาทพอรายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2นะครับ โอ้โห รายการที่2นะครับ รายการที่2มาเป็นรายการนี้พี่ชายเลข code number หมายเลข9พี่จ๋า เลข code number หมายเลข9ครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองฝังพลอยหลากสีหน้ากากชุบเงินฮะโอ้โหพี่ ใครชอบงานคลาสสิกนี้ห้ามพลาดเลย ราคาจองอยู่289 บาทแล้วนะพี่นะ นี่ฮะเลข code number เลข9ครับชุบทองครับหน้ากากชุบเงินนะฮะ ฝังพลอยครับโอ้โหสวยจริง นูนมากพี่นะนูนสวยคมมากนะครับรายการนี้นะครับเอาไปพี่ชายผมขอ300 บาทพร้อมจะส่งพอ300 บาทพร้อมจะส่งพี่ชายนะครับ สวยจริงครับสวยจริงนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ยรายการนี้โอ้โหเนื้อนวะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับฝังพลอยจีวรฝังพลอยสังคติเนื้อนวะเลข code number 59รายการนี้หน้ากากหลังเป็น2กษัตริย์ครับโอ้โหพี่ อย่างท่วมครับนะฮะอย่างท่วมครับนวะหน้ากากช้าง3กษัตริย์ครับไอ้2กษัตริย์พี่ ดูฮะ โอ้โหสวยจริงนะครับจมูกคมๆพี่นะริ้วรอยหลวงปู่นะเหรียญดุจมีชีวิตเลยนะครับอยากเห็นเหรียญซาตินรุ่นนี้มากนะครับผมว่าน่าจะสวยน่าดูนะครับรายการนี้นวะนะครับเนื้อนวะนะเอาไป550 บาทพอนะครับรายการที่3นะครับ550 บาทพอเนื้อนวะนะพี่จ๋านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนั้นจะเป็นรายการที่4ฮะ รายการที่4นะไงผมว่าแล้วว่าเนื้ออาบาก้านะครับหรือเนื้อที่ชุบซาตินต้องสวยแน่นี่ฮะ สวยจริงๆพี่นะครับ นะฮะ ยอมใจเลยครับพี่นะเลขคนเบอร์56สวยจริงพี่นะคมกิ๊บเลยนะรุ่นนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับเหรียญสวยมากนะครับ อาบาก้านะครับเอาไป250 บาทพร้อมจัดส่งพอพี่ชายนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับโอ้ยสวยมากถือว่าโอเคเลยนะครับ รายการที่5นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เนื้ออะไรเอ่ย โอ้โหรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมนะครับเงินนี่ฮะแบ็คโรเดียมลายเงินฝังเพชรตีแท้เต็มสังกติครับลงยาจีวรครับ โอ้โหพี่ดู นะครับผมไม่เอามาได้ไงอะพี่นะพี่ดู option นะรุ่นนี้ฮะ ความคลาสสิกความลงตัวหน้าหลวงปู่คมๆแบบนี้พี่นี่ฮะ นี่ฮะสวยมากนะพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลข6กระดกซับฮะ สวยจริงครับยอมใจเลยพี่นะสวยจริงยอมใจเลย นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะเอาไปพี่ชายตรงนี้ผมขอที่500 บาท สวยมากนะครับองค์นี้สวยจริงนะครับขอ500 บาทพี่ยังไงก็คุ้มนะครับพี่ไปซื้อกรอบอย่างเดียว300 400มีครับรวมส่งนะครับ นี่พี่พร้อมพระนะครับนะต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6รายการนี้แบ็คโรเดียมนะครับแบ็คโรเดียมลายทองลงยาแดงด้วยนะครับแบ็คโรเดียมลายทองลงยาแดงเลขค้นเบอร์หมายเลข5ครับ นี่ฮะสวยนะพี่นะแบ็คโรเดียม ลงยาแดงนะครับเนี่ยเอาไปพี่ชายนะครับ250 บาทนะครับผมแบ่งปันให้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่7โอ้โห รายการที่7ครับพี่รายการนี้นะฮะเป็นเนื้อผงสมเด็จนะครับเนื้อว่านมหามวลสาร108อย่างนะครับฝังตะกรุดทองคำแท้นี่ฮะ นี่นะครับฝังตะกรุดทองคำแท้นะครับมีพร้อมสร้อยมาร่มนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข36นะครับ นี่ฮะโชคดีหลวงปู่ฝั้นเนี่ย ตะกรุดทองคำแท้ด้วยพี่ชายนะครับมาพร้อมสร้อยเลยนะครับ มาพร้อมสร้อยเลยนะครับสมเด็จหลวงปู่ฝั้นนะครับรุ่นโชคดีนะครับใครรับแจ้งได้ครับแค่พร้อมสร้อยนะพี่ลองไป search ดูนะฮะเฉพาะสร้อยนี่เกินแล้ว เฉพาะสร้อยนี่100 กว่า200 กว่ามีแล้วพี่ชายนะครับรายการนี้นะผมรับไปพร้อมกรอบพร้อมสมเด็จตะกรุดเงินทองคำ นะครับรายการนี้นะครับผมขอเพียงแค่800 บาทนะครับ800 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ ทุ่มๆไปเลยนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ เป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8โอ้โหมากันต่อเนื่องเลยพี่จ๋า <laughs> มือดีมากงานกันต่อเนื่องเลยนะครับรายการนี้มีพระปิดตาจินดามณีติดตะกรุดทองคำนะครับหลังองค์ลอยนะฮะด้วยมวลสารผงตะไบเงินนะครับลงละแปะทองคำนะครับนี่โอ้โห เลขคนเบอร์หมายเลข68ครับนี่ฮะ โชคดีหลวงปู่ฝั้นนะครับพระปิดตานี่ฮะ สวยงามมากพร้อมกรอบนะครับ รายการนี้ติดตะกรุดทองคำนะพี่นะรายการเดียวเมื่อสักครู่เลยตะกรุดทองคำนะเอาไป800 บาทเหมือนกันฮะ เอาไป800 บาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับใครรับแจ้งได้นะครับเอาไป800 บาทนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนี่ฮะ ถ้าใครรับคู่กันผมขอ 1,500 นะครับรับคู่กันผมขอ 1,500 จบให้เลยนี่ครับนี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ มหาชนวนฝั่งเพชรซีเซนพร้อมเลี่ยมกรอบครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข53ครับรายการที่9ครับเอาไป450 บาทพอครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดออกมาเป็นเนื้อ ชุบทองฮะเนื้อชุบทองหน้ากากชุบเงินฝั่งเพชรซีเต้นนะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข55ครับเลขอารมณ์ดีพี่ชายนะครับนะ หลวงปู่ฝั้นนะครับเหรียญโชคดีหลวงปู่ฝั้นครับนี่ ชุบทองครับนะชุบทองนะเอาไปพี่ชาย450 บาทพอนะครับ450 บาทพอโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ450 บาทพี่น่าสวยๆแบบนี้ไปบูชานะครับส่วนใครอยากได้ลุ้นครับลุ้นละ350 บาทนะครับ350 บาท3ลุ้น 1,000 ครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปเลขค้นเบอร์หมายเลข49ครับรายการที่12ครับเอ้ย รายการที่11นะครับ11นะฮะเนื้อทองทิพย์ซาตินนะฮะจีวรส้มลงยาช้างครับนี่งานคลาสสิกใครชอบนะแจ้งได้ เลขค้นเบอร์49ครับนี่งานคลาสสิกครับเหรียญคมสวยพี่ รับรองว่าเห็นเหรียญและถูกใจแน่นอนนะครับนะ รายการนี้เอาไป240 บาทนะครับอย่าลืมนะครับว่าราคาจองวัดอยู่ที่289นะครับผมเปิด240 บาทนี่ขาดทุนแล้วนะครับ แต่ผมเอาไปทุถั่วให้พี่ๆนะครับนะไม่อยากเอากำไรมากมายนะฮะแบ่งปันกันพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปเป็นเนื้อทองแดงมันปูลงยาไล่สีครับ เลขคนเบอร์เลข62รวมกันได้8ครับรายการนี้240 บาทพร้อมจะส่งครับพี่ชายรายการที่14ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่15รายการที่15โอ้โห มากันต่อครับกระพับปิดตาเนื้อเขียว หินหยกฝังนินแดงนะครับหลังองค์ฝังด้วยพลอยเสกนะครับลงรับปิดทองคำด้านหน้านะครับปิดทองคำแท้นี่ฮะด้านหน้านี่ฮะโอ้โห นะครับรายการนี้ใครรับแจ้งได้ครับนะองค์นี้ผมขอที่ นะฮะองค์นี้ผมขอที่650แล้วกันพร้อมสร้อยครับ650แล้วกันนะครับพิเศษให้นะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะก็เป็นรายการที่14ครับเมื่อกี้13นะครับ14เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ครับเปิดออกมาโอ้โห สวยมากรายการนี้สวยมากครับพี่ชายกับเหรียญล็อกเก็ตฉากแบบ3นะฮะ ล็อกเก็ตฉากแบบ3เหรียญโชคดีเลขคนเบอร์27ครับน้ำหนักดีกำลังสวยเลยนะฮะล็อกเก็ตนะครับเอาไปแบ่งปันให้พี่350 บาทตีใหญ่นูนๆสวยๆเลย350 บาทพอพี่นะยังไงก็เก็บมูลค่าคุ้มค่ามากสำหรับล็อกเก็ตนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่15นะครับ300 บาทถือถูกนะพี่พร้อมกรอบเนี่ยผมบอกราคาผิดแหละ <laughs> เอาง่ายผมบอกราคาผิดแหละแต่ไม่เป็นไรครับลองเรื่องดูพี่ชายเรามากันต่อนะครับรายการนี้ครับล็อกเก็ตลดไม่ได้แล้วพี่นะผมบอกราคาผิดไป <laughs> ล็อกเก็ตลดไม่ได้แล้วนะครับต่อมาครับเหรียญล็อกเก็ตนะครับฉากแบบ2นะครับเลขคนเบอร์40นะครับนี่ รายการนี้ฉากแบบ2ครับหยิบมาต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับ350 บาทผมจัดให้นะครับจัดให้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่16ฮะ 12 13 14 15 16นะฮะโอ้โหสิผมมือดี <laughs> มาเป็นแบบหนึ่งนะครับรายการนี้มาเป็นหนึ่งเฮ้ยนี่ผมหยิบคนละที่นะพี่นะหยิบคนละที่นะครับนี่ฮะเอาไปพี่ชาย350 บาทเหมือนกันพี่ชายมากันต่อเนื่องเลยแบบ3แบบ2แบบ1ครับ นี่ฮะมากันต่อเนื่องเลยพี่สำหรับรายการนี้รายการที่16นะครับ นี่ฮะสวยๆเลย350 บาทพอพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่17นะ รายการที่17เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับซาตินจีวรส้มนะฮะพื้นยันลงยาช้างครับ โอ้โหสวยงามพี่เลขค้นเบอร์มาเลข50นะ รายการนี้เอาไป450 บาทพอพี่ชายนี้ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่18นะครับ รายการที่18มาเป็นกะไหลทองหรือเปล่า กะไหลทองลงยาน้ำเงินจีวรเหลืองเลขค้นเบอร์เลข33ครับรายการนี้นะ เอาไปพี่ชาย250 บาทพอครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปที่เป็นรายการที่19รายการที่19เปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อตัดชิดเนื้อนวะหน้ากากชุบทองคำนี่ ตัดชิดใครรับแจ้งได้ครับนะผมขอ องค์นี้เป็นเนื้ออะไรนะ เช็คโค้ดเบอร์55ด้วยตัดชิ้นนวะนะครับใครรับแจ้งได้นะครับและข้างหน้าแต่หน้ากากชุบทองคำอีกทีนะครับใครรับแจ้งได้นะครับผมขอ250 บาทพอนะครับในรายการที่19นวะนะครับนะต่อมาครับรายการที่20ครับ รายการที่20ครับรายการสุดท้าย EP นี้ฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาไล่สีแดงส้มเหลืองครับนะเลขค้นเบอร์15เอาไปพี่ชาย240 บาทพอครับพี่ชายรายการที่20สวยมากนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ